JK โน สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสองชั้นนะคะ พร้อมที่ดินขนาด หกสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ อยู่ในชุมชนนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต เดินทางสะดวก เป็นบ้านสองชั้นตามสภาพเหมาะสำหรับการรีโนเวทก่อนค่ะ อยู่อาศัยกันได้สบายเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ หกสิบเจ็ด ตารางวา ราคาแบบพิเศษ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนช้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ สนใจจับจองสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมแปลงจริงได้ด้วยตนเอง ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ โทรนัดหมายล่วงหน้าไปดูแปลงจริงพร้อมตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน สำหรับในวันนี้แอดมินขอนำเสนอเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ